เก่งมาก ดีๆเลยลงข้างล่างพอ ไข่มุกทำอะไรคะ
ปูไข่ค่ะ
ทำไข่ทำอะไรคะ ไข่ทอด เดี๋ยวไข่มุกจะกินไข่ทอด
ไข่ทอด
ไข่มุกกินไข่เจียว
ไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียวค่ะ
แม่หนูกินไข่เจียว
อ่าค่ะ ไข่เจียว
กินไข่ค่ะ
เช้านี้ไข่มุกกินไข่เจียวค่ะ อ่ายังค่ะ <laughs> ยังกินไม่ได้ เดี๋ยวแม่ไปทอดก่อน เดี๋ยวใส่น้ำมันก่อนนะ อ่ะหนูคนให้ดีคนถือคนให้ไข่แตกก่อน ไข่ยังไม่แตกเลยค่ะเนี่ย ต้องทำให้ไข่แตกก่อน อ่า คนคนด้วย ต้องคน คนไข่ด้วย อ่า คนคน ตีไข่ให้แตกก่อน มา เดี๋ยวไปเจียวนะ อ่ะแม่ช่วยไหม อ่ะงั้นหนูคนให้แตก แตกยังคะ แตกยัง ไข่แตกหมดยังคะ ไปเดี๋ยวทอดไข่กัน โอเคนะ